ท่านประธานผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการประชุมระดับสูงเพื่อฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีสหประชาชาติในวันนี้ พวกเราเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความหวังว่าจะเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลอง แต่กลับต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า โดยในขณะนี้ประเทศไทยมียอดผู้ติดเชื้อจริงเพียงร้อยคนเศษ สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของประเทศ และความร่วมมือที่ดีจากประชาชน ไม่มีประเทศใดจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ จนกว่าทุกประเทศจะปลอดจากเชื้อดังกล่าวไปด้วยกัน สหประชาชาติมีบทบาทสำคัญในการทำรงไว้ซึ่งสันติภาพของโลก ผ่านปฏิบัติการรักษาสันติภาพในภูมิภาคต่างๆ อีกทั้งส่งเสริมการปกป้องสิทธิมนุษยชน ผ่านการจัดทำข้อตกลงระหว่างประเทศ รวมถึงขับเคลื่อนเรื่องการพัฒนา ซึ่งปัจจุบันมีวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คศสองพันสามสิบ เป็นแผนที่นำทางประเทศไทยภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในภารกิจทั้งสามเสาหลักของสหประชาชาติตลอดมา ได้แก่ด้านสันติภาพและความมั่นคง ประเทศไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและพลเรือน ซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่สตรีเข้าร่วมในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพ ด้านการพัฒนาประเทศไทยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ โดยไทยกำลังขับเคลื่อนความร่วมมือในบริบทของ เอส อี พี for เอส ดี จี Partnership และยินดีที่จะขยายความร่วมมือไปยังประเทศอื่นที่สนใจ ด้านสิทธิมนุษยชน ประเทศไทยได้เสนอแนวคิดสร้างสรรค์ในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน อาทิ การมีบทบาทนำในการยกร่างข้อกำหนดของสหประชาชาติสำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำ ซึ่งครบรอบ สิบ ปีในปีนี้ นอกจากนั้นไทยยังยินดีที่หน่วยงานที่สำคัญหลายหน่วยงาน เช่น คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิก ได้เลือกไทยให้เป็นที่ตั้งในการนี้ ไทยขอยืนยันที่จะทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีที่ผ่านมาโลกของเราเผชิญวิกฤตมามากมาย โดยประวัติศาสตร์ได้สอนเราเสมอว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประชาคมระหว่างประเทศร่วมมือร่วมใจและมองไกลกว่าผลประโยชน์ของประเทศใดประเทศหนึ่ง ทวีปใดทวีปหนึ่ง ดังนั้น ประเทศไทยจึงเห็นว่าประชาคมระหว่างประเทศและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมสหประชาชาติ รวมทั้งสร้างพันธมิตรสำหรับระบบพหุภาคีใหม่ ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกคน สุดท้ายนี้ผมขอยืนยันความพร้อมของประเทศไทยที่ร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศ ในการที่จะทำให้โลกของเรากลับมาให้ดีกว่าเดิม และมีความยั่งยืน ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณครับ